จะเป็นลม
จะเป็นลม มันเป็นข้าวเหนียวนะ I think I lost my mom. ถ้าถามว่าแท้ไหมก็คือแท้ที่นี่นะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่ วันนี้วันห้านะคะ วันนี้วันที่ห้าแล้วไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงไหม แต่ว่านี่ก็ออกมาตรงระเบียงยามเช้า นี่มีเสียงไก่ด้วยนะทุกคน คือแค่เหยียบพื้นอ่ะ ก็คือเย็นแล้วนะคะ คือเมื่อเช้าเช็คอะมันสามองศานะ นี่คือใส่เสื้อสามตัวนะทุกคน แล้วก็กางเกงก็ยังมี Heattech ข้างในนะคะ รีวิวตอนเช้า มาใส่กี่ชั้นนะ
ตัวนี้ตัวที่สาม
ตามธรรมเนียมนะคะ นี่ก็คือเป็น breakfast tour นะ
น่าจะมีแต่ hot coffee แล้วไปเติมนมเอง
ที่นี่เป็นที่ที่สามของทริปนี้นะคะ แต่จะบอกว่าประทับใจที่นี่มาก รู้สึกเป็น breakfast ที่ค่อนข้างถูกปาก แล้วก็หลากหลาย โดยเฉพาะแซลมอน อันนี้อร่อยมากๆนะคะ แบบมากๆจริงๆเลย ก็มีอาหารให้เลือกหลายอย่างมากๆค่ะโซนขนมเขาว่าอร่อยนะ นี่ชิมหลายคำมากนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราค่อนข้างชอบ พวกครัวซอง ขนมปังอร่อยนะคะ บ้านจะไม่ค่อยกินซีเรียลนะ นี่มาที่นี่ก็คือกินซีเรียลแบบช็อกโกแลตเต็มๆคำเลยนะคะ คือ enjoy breakfast มากๆนะ แล้วแบบห้องที่โรงแรมนะคะ ตรง breakfast area ก็คือสวยมากๆ
คือกาแฟเวียดนาม
ได้ไหม
หวานเจี๊ยบเลย นะคะ ชุดที่จะต้องไปปีนเขาวันนี้ก็คือมีเป้นะ เป้สีดำผ้าพันคอ
วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปเขาฟานซิปันนะคะ จะเป็นยังไงต้องผ่านอะไรไปบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย
กำลังรอขึ้นรถราง
ขึ้นไม่ใช่กระเช้า
กระเช้านี่กระเช้าแล้วใช่ไหม
นี่กระเช้า
นี่ก็เป็นต่อที่สองแล้วนะคะ
ตัวก็ดีครับตัวก็
บอกเขาว่าเรารอ มานั่งกับพี่โยม
คือจะบอกว่ามันหมอกลงนะคะ แล้วก็อยู่ข้างบนอากาศคือหนาวมากนะคะ แทบมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็คือใจเริ่มหวิว เพราะว่ากระเช้าก็คือเป็นกระจกหมดเลยด้วยนะคะ มองลงไปนี่คือกลัวนิดๆนะเนี่ย
สองสาม ข้ามนะครับสองนิ้วสู้ๆหนึ่งสองสาม
นี่ก็มีช่วงหนึ่งที่หมอกอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนแบบหายไปในกลีบมืดความมืดนะ นี่กล้องก็อาจจะไม่รู้ว่าต้องโฟกัสอะไรนะคะ เพราะว่าเมฆคืออยู่ข้างล่างนะ
สวยนะ
นี่เรากำลังจะจอดนะคะ จะบอกว่า Facility เขาทุกอย่างคือดีนะ พอลงมานะคะ นี่ก็จะเป็นทางเดินที่เราจะไปกันต่อนะทุกคน มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้คือยังเพิ่งครึ่งทางได้นะคะ นี่ก็มาเตรียมจะนั่งรถต่อนะ
นี่ก็มาถึงตรงซุ้มแล้วนะคะ เฮ้ยแต่เราก็กำลังจะเข้าแถวแล้วก็ขึ้นรถรางอีกรอบใช่ป่ะมะ
อืม
มันคือรถรางใช่ไหม
มันคือรถราง
นี่เดี๋ยวเราก็จะทำการขึ้นรถรางนะคะ เพื่อขึ้นไปตรงยอดเขานะ นี่วิวก็เริ่มแบบสวยแล้วนะคะ แบบสวยจริงๆ อากาศแบบหน้าชาเลยอะทุกคน คือจะบอกว่าตอนคืนก่อนนะคะ แอบไปซื้อลูกที่เหมือนเราจับแล้วมันจะอุ่นใช่ไหม แต่ด้วยความที่บนนั้นมันหนาวแล้วลมมันแรงมากนะคะ คือจับเท่าไหร่อะทุกคน มันก็ยังไม่ร้อนนะคะ และแล้วเราก็มาถึงยอดเขาฟานซิปานะคะ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีนนะ ในที่สุด
ก็นี่นะคะเดินลงมาตามทางนั้นแล้วก็ขาเริ่มสั่นแล้วก็น้ำมูกไหลแล้วนะคะว่าสนุกมากนะข้างบน มาม
ใช่
นี่คือเดินลงมาถึงวัดนะคะ
เดินวนกันอยู่แบบนี้แหละ
ตอนเดินลงไปข้างล่างนะคะ เขาก็จะมี station มีวัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ให้เราแบบไปไหว้พระกันได้ด้วยนะคะ แบบ enjoy view สองข้างทางมาก ความชันมันจะเยอะมากนะคะ คือมองลงไปเราสามารถเห็นเลยว่าทางมันชันมากนะ นี่ก็มีแอบเช็ดน้ำมูกนะคะทุกคน คือมันหนาวจนแบบหนาวมากๆเลยอ่ะ ใจเต้นแรงมากนะคะตอนนี้
จะเป็นลม
จะเป็นลม
ครับผม
มาดมยาหม่องเหรอ ได้ได้
ไป
พอเดินลงมานะคะ ก็มากินมื้อกลางวันนะ มื้อกลางวันก็เราอะชอบ station ตรงนี้นะคะ เป็นพวกยำแล้วก็เป็นผักอย่างเงี้ยเราอะชอบ แล้ววันนั้นเหมือนมันผะอืดผะอมยังไงไม่รู้ไม่รู้ว่าส่วนตัวแพ้นมวัวที่ทานไปเมื่อเช้าหรือเปล่านะ แต่ว่านี่ก็เป็นขนมนะคะ อร่อยนะ เราก็ชิมไปหลายชิ้นนะคะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งทุกคนเรารู้สึกว่าอาหารเขาค่อนข้าง exotic ไปหน่อยอะมีแบบแกงกะหรี่ม้าอะไรอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าแต่เราไม่ได้ชิมนะทุกคนเราไม่กล้าชิมอะ
มันเขียนว่า horse curry อ่ะ
แล้วเนี่ย
มันเป็นข้าวเหนียวนะ มันไม่ให้แป้ง ก็คือมีแดดแต่ว่าเย็น <laughs> เย็นมากเลย ก็ที่เราจะไปถ่ายรูปเพิ่มกันนะคะ ตรงนี้เขาทำดีมากเลยอะแล้วคือวิวข้างบนอะฝั่งเนี้ย ก็คือสวยนะคะ ข้างหลังอะนี่ให้ดู นี่นะ ตรงนี้ก็คือถ่ายได้นะคะ
นิดนึงโอเคครับหนึ่งสอง รูปครับ
หลังจากที่ขึ้นเขาลงมากินข้าวแวะถ่ายรูปเราก็จะไม่หยุดเท่านั้นนะคะ นี้เราก็กำลังเดินลงไปหมู่บ้านกัดกัดนะ
Ngồi cà phê em hát vui.
Ngồi cà phê em cứ ngẩn ngơ, ngồi cà phê em nhớ
ใช้ได้ไหม
ngày lại trôi em với em thôi. Một ngày mới, bầu trời trong xanh, hòa theo làn gió nắng mây trong lành.
นี่ก็เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็วิวสวยมากเลยนะคะ อืม มาม
Nhẹ nhàng em bước xuống phố em đây, tìm đến một góc coffee quen thuộc. Oh, oh, yeah. Ngồi ngắm nhìn bao chiếc xe lướt qua ô cửa.
เมื่อกี้นะคะ ตอนข้ามสะพานมาก็คือยังเรียกแม่อยู่ ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วนะคะ I think I lost my mom. อันนี้เราเดินมาไกลเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าวิวข้างหลังก็คือสวยนะ จริงๆมันเป็นหมู่บ้านข้างในนะคะแล้วคือเมื่อกี้ที่ถ่ายอ่ะ คือจริงๆเมื่อกี้ที่ถ่ายอ่ะก็คือเหมือนอยู่ในหนังจีนนะคะแบบหนังเวียดนามเหรอก็คือเขาสามารถเช่าชุดได้นะคะแล้วเขาก็มาขี่น้องม้ากันนะเมื่อกี้ก็นึกว่าโซนนี้คือแบบเป็นโซนถ่ายหนังนะคะ เมืองแบบเป็นเมืองเมืองนึงที่แบบน่ารักแล้วก็แบบเล็กๆแล้วก็ควรคู่ที่จะเดินลงมามากนะคะ คือทางมันไม่ไม่ได้ยากอะเมื่อเทียบกับฟานซิปานเมื่อเช้านะคะ นี่ก็คือเป็นการเดินเหมือนเดิน trail สองสนามเลย เพราะว่าเมื่อเช้าก็ขึ้นฟานซิปานมาแล้วก็มาลงมาที่แคทแคทนะคะ ก็ตอนนี้เชื่อไหมว่าขายังสั่นอยู่นี่คือขายังสั่นอยู่เลยนะคะ แต่ว่าคุ้มมาก คือที่มาเพราะว่าไกด์บอกนะคะว่าคุ้มจริงๆ เนี่ยมันมีไอเนี่ยเหมือนแบบโบราณที่เขามาเล่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยมันเป็นชิงช้านะคะแล้วก็เหมือนแบบ เออเนี่ยมันเป็นชิงช้า แล้วเขาก็แบบแต่งชุดมาด้วยนะคะ แบบ เออ เหมือนในหนังเลยเนาะ
Yeah. Tự hỏi tình yêu sẽ đến khi nào nào. Ngồi cà phê em hát vui.
เย็นแล้วนะคะ จริงๆก็จะหกโมงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ที่นี่ แต่ว่าคือตอนขึ้นน่ะ เราไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นกลับไปทางเดิมนะคะ เราจะเดินขึ้นกลับไปตรงร้านที่เราแวะกินน้ำมะพร้าวนะคะ เราเขาก็จะมีวินมอไซค์นะคะ พาเรากลับขึ้นไปนะ ก็สะดวกจะได้ไม่ต้องเดินแล้วนะคะ
Ngồi cà phê em cứ ngẩn ngơ.
นี่ก็สภาพเพิ่งลงจากมอไซค์นะคะหน้าชามากเย็น มาหนูมาคนสุดท้ายเลยอะ หนักไหม
หนักมากเฮ้ย
หนักมาก
สิครับเฮ้ย สวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นั่นมองหน้าพี่นั่นไง
น่ารักอ่ะ
มองกล้องนั่นไง
ถ้าหมามองจริงๆนี่คือ
มองกล้องไงหนูมันกลัว
มื้อเย็นวันนี้ก็โอเคนะคะ นี่มีไข่เจียวทุกอย่างก็จะโอเคนะ แต่ว่าเป็นอาหารที่คล้ายๆคนไทยทานนะคะ ก็ทานได้เกือบทุกอย่างนะ ถ้าถามเราอร่อยนะคะ ทุกคนคือจริงๆคลิปที่จะเห็นต่อไปนี้เป็นคลิปที่ระทึกขวัญมากนะคะ ตอนแรกไม่คิดเลยว่าเราจะถึงร้านอย่างปลอดภัยนะ ถ้าใครมาเวียดนามเหนือนะคะ พลาดไม่ได้คือร้านหญิงลีนะ คือร้านเขาจะมีหลายชั้นนะคะ อันนี้เป็นชั้นแรกนะ ก็จะเป็นขายพวกเออมีหมวก มีเสื้อกันลม แล้วก็มีเสื้อกันหนาวนะคะ ส่วนชั้นสองก็จะเป็นเสื้อกีฬานะ แล้วชั้นสามก็จะเป็นเออเสื้อกันหนาวแบบกันหนาวเลยนะคะ นี่ก็มีแต่ละชั้นมาให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวมีชั้นใต้ดินให้ดูด้วยนะทุกคน
คือพยายามอยากได้เสื้ออะไรแบบนี้นะ แต่แบบพอใส่แล้วอะ
ไม่
มันมันเออมันไม่สวยอะ
ไม่เพราะว่าเราสองคนอะช่วงตัวสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูถึงไม่ค่อยชอบอันนี้เพราะมันยาว
เนี่ย เป็นนางที่โคตรฝุ่นเลยล่ะ ก็หนามันใหญ่โพด
แล้วแต่สีนี้เนี่ยมองไกลๆอะ
มันบึ้งที่บ้านก็
ได้เลยนะสีเนี้ย
สีนี้ได้นะ มันต้องดูตัวด้วยแหละบางตัวมันก็จะแบบ
บ่ได้ไปนานา
มันก็ไม่ได้ปะบางตัว
มันแล้วแต่ตาเราแล้วแต่เราเลือก
แล้วแต่เราเลือก
เดือนสิงหามันก็ ยังไงประเทศเขาก็
นี้นี่เราก็มาอยู่กันร้านชื่อร้านหญิงลีนะคะ เขาก็จะขายพวกเสื้อผ้าแบบกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าแท้ไหมก็คือแท้ที่นี่นะคะ
มัน
นี่ก็คือแบบว่า
คือมันไม่เข้ารูปไง
เนี่ย ก็จะเป็นราคาถูกนะคะ แล้วก็คือเขาใช้ชื่อร้านว่าหญิงลีเลย แล้วคนไทยก็จะ
เป็น
ชอบมาซื้อที่นี่นะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละตัวจริงๆอะทุกคนคือที่นี่เขาก็เด่นพวก ทำเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะมันอาจจะแค่ไม่ได้ผ่านคิวซี
พอลมใจนี้บอกอันนี้ของแท้
ของยี่ห้อนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบโคลัมเบียเยอะนะคะ
แต่จะว่าอันนี้ของแท้ตาถึงกันเลย
ก็เมื่อวานไกด์มาก็เหมือนมาป้ายยานะคะก็เลยต้องมานะ
แต่ก็จะบอกว่า สองพันไม่ใช่แปดเนาะ แล้วก็เจอหิมะ อันนี้อันนี้คนแข็งแรง
เออแต่จริงๆสีน้ำเงินสวยนะ เพราะว่าข้างในเธอใส่สีแดง
แต่ใส่แล้วมิชลินว่ะ
แต่ทีนี้แล้วแต่
คือคือดูดิ
อุ้ยสีม่วงสวย
เออสีม่วงสวยอะ
สีม่วงสวย
ฉันขอเปลี่ยนฉันไม่เอาอันนี้ดูแล้ว
Oh my god เอ๊ะแต่เหมือนมีคนแกะแต่เขาไม่เอาอ่ะทำไมมันเป็น
ไม่เอาอีกเรื่องนึงแกเอาไม่เอาอีกเรื่องนึง
นี่สีแดงก็สวยเด้อ
หยิบไปก่อน แล้วสีชมพูนี่ก็คือ
ค่ะสภาพ
ไม่คิดว่าจะได้เยอะมาก
อ่ะเราไม่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีพี่มีเงินสดอยู่มีพี่เงินสดอยู่ครับ ได้
Xuống lấy điện thoại tao để tao tính tiền, ờ, phép chuyển tiền đi, chuyển khoản đấy.
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวโอนให้พี่เขาอ่าได้ ของหนูหกพันหก
Mẹ ao chó mới nhỉ.
ของหนูหกพัน
โอ้ my god น้องตัวเล็กมาก
ได้ไหมเอ้ยมันน่ารัก
นี่คือซูมแล้วแบบน้องดูตัวใหญ่นะ แต่จริงคือน้องตัวเล็กมากนะ
กินอะไรก่อนอ่ะ
เคี้ยวอะไรอ่ะลูก
เออเออเออมันแค่อะไรวะ
นี่ก็เพิ่งกลับถึงห้องนะคะแล้วนี่ก็คือของที่ได้มาจากการช้อปปิ้ง ตอนนี้ก็คือต้องเก็บของนะ เก็บกระเป๋า ซึ่งน่าจะยากนะคะ นี่คือของที่เราจะต้องเก็บ อันนี้แล้วก็อันนี้คือของที่ซื้อมาก็สี่ทุ่มเก็บกระเป๋าก่อน อันนี้ก็คือใบแรกที่ได้นะคะ อันนี้เป็นของเก้นนะก็น่าจะเป็นของแท้แต่แค่ไม่ผ่าน คิว ซี นะคะ อันนี้ได้มาในราคา ห้าร้อยบาท ก็มีอันนี้นะคะ อันนี้ก็ได้มาในราคา สี่ร้อย นะ กางเกงไนกี้นะคะ นี่อันนี้ อันนี้เป็นสามอย่างที่ได้มาจากร้านหญิงลี สภาพก็คือ หน้าคือหน้ามันไม่ไหวแล้วนะคะ จริงๆตอนนี้ก็คือเกือบห้าทุ่มแล้วก็คิดว่าจัดกระเป๋าเรียบร้อยในระดับหนึ่งนะคะ คือจริงๆพรุ่งนี้ต้องตื่นตีห้ากินข้าวหกโมงนะคะ แล้วก็รถออกเจ็ดโมง เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องนั่งรถกลับไปขึ้นเครื่องที่ฮานอยนะ แล้วจาก SAPA คือใช้เวลาห้าชั่วโมงโดยประมาณนะคะ มันก็จะนาน คิดว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ นี่จะใช้ ใบนี้นะคะที่เพิ่งได้มาจากร้านหญิงลีนะ น่ารักนะคะสีเหลืองพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ รู้สึกเวลามาเที่ยวอ่ะ เวลามันก็จะผ่านไปไวเสมอจริงๆนะคะ
Drip, drip, crying face. Give you a kiss, kiss, I'll be okay. Drip, drip, say my name. I need your kiss, kiss to be okay. Every time I'm getting closer, I tend to pull myself away. Loving is much further, and life is not to play this game. I know we lose. I give up my best for you. Long distance, trust issue. Baby, come here, I miss you.
Every time I close my eyes, every time I close my eyes, every time I close my eyes, every time I close my eyes.
Drip, drip, crying face. Give you a kiss, kiss, I'll be okay. Drip, drip, say my name.
ถ้าซื้อ
Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you I never feel alone.
These little songs make me glad to call you mine, and you have got my.
ต้องไปตรงนู้น ต้องเถิบไปทาง เออ
ขยับมา หนูต้องแผ่น
ต้องยกสูงๆ เออ
แขนไม่อยู่แค่นี้
อะยัง
อ่ะ มา อาหารมา
All that I need is your body next to me.
เพิ่งมาสุสานลุงโฮนะคะ มาว่าไงให้รีวิวหนึ่งประโยค
มาทำไม
มา <laughs> ก็มีแดดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะ
นิดเดียวโอเคครับหนึ่งสอง อันนี้จะเอา moment เหมือนประมาณว่าหนูกำลังถ่ายอยู่
อ่าฮะ
นะนี่สามอีกรูปครับหนึ่งสอง สามครับผม
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ตัวบทนะครับทะเบียนตัวบททั้งสามคันเลยนะครับ มาชมได้นะครับ
Body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy.
ก่อนกลับมีเวลานะคะ เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะ มาตามล่าหากาแฟเวียดนามกินกันนะคะ
Too much, just your simple love and it's everything.
เอ่อของของยีนเอาอะไรนะ
เออไอซ์เหมือนกันไงไอซ์อเมเอ่อ black coffee ไอซ์
Black coffee ice ระยะค่ะ
เอา เออ
ไปตั้ง
Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need, all I need is you.
ก็นี่ก็ wrap up เวียดนาม trip อย่าง official นะคะ เป็น international flight ในรอบหลายปีนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราอาจจะ underestimate เวียดนามนะคะ แต่ว่าทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากนะคะ เวียดนามมีอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะ ด้วยผู้คนสถานที่แล้วก็วัฒนธรรมนะสำหรับใครที่ยังคิดอยู่ว่าเวียดนามเหนือน่าเที่ยวไหม จะมีอะไรหรือเปล่าบอกเลยนะคะ ว่าเวียดนามเหนือก็สวยไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกัน ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเลยอย่าคิดเยอะนะคะ